นิทานเรื่อง คำสาปพญาควายทอง
เอา เข้ามาใกล้กองไฟนี่ลูกหลานเอ๋ย เรื่องนี้ไม่ใช่แค่นิทานธรรมดา แต่เป็นตำนานที่ผู้เฒ่าบ้านทุ่งแสงจันทร์ไม่ค่อยอยากเล่า เพราะมันเกี่ยวกับความลับของคนทั้งหมู่บ้าน กาลครั้งหนึ่ง บ้านทุ่งแสงจันทร์เป็นหมู่บ้านอุดมสมบูรณ์ที่สุดในละแวกนั้น ข้าวเต็มยุ่ง คลองมีน้ำตลอดปี ไม่มีใครอดอยาก ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นเพราะพญาควายทอง ผู้พิทักษ์ผืนนาคอยคุ้มครองอยู่ใต้พื้นดิน แต่ไม่มีใครรู้ความจริงว่า ความอุดมสมบูรณ์นั้นมีราคาที่ต้องจ่าย ในหมู่บ้านมีเด็กหนุ่มชื่ออิน เติบโตมากับยายคำผง อินเป็นคนขยัน ซื่อสัตย์ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เขาไม่เคยรู้ เขาไม่ใช่เด็กกำพร้าอย่างที่ทุกคนบอก คืนหนึ่งในวันเพ็ญ ขณะที่อินออกไปดูนา เขาเห็นแสงสีทองกลางทุ่งเหมือนทุกปี แต่ครั้งนี้มันใกล้กว่าทุกครั้ง เขาเดินเข้าไปจนเห็นควายสีทองตัวมหึมายืนสงบนิ่ง ดวงตามันเต็มไปด้วยความเศร้า ไม่ใช่ความสง่างามอย่างที่ผู้เฒ่าเล่า เสียงหนึ่งดังก้องในหัวเขา ถึงเวลาแล้ว ลูกของคำสัญญา อินสะดุ้ง ลูก ลูกของใคร ภาพบางอย่างแล่นเข้ามาในหัวเขา เห็นชายหนุ่มหญิงสาวยืนร้องไห้กลางทุ่ง เห็นผู้เฒ่าบ้านทุ่งก้มกราบต่อควายทอง แล้วเสียงคำมั่นสัญญาดังขึ้น ทุก 18 ปี จะต้องมีผู้สืบสายเลือดบริสุทธิ์มารับภาระแทนผืนดิน อินทรุดลงกับพื้น หัวใจเต้นแรง รุ่งเช้าเขาไปถามยายคำผง ยายเงียบอยู่นาน ก่อนน้ำตาจะไหล ความจริงถูกเปิดเผยว่า เมื่อ 18 ปีก่อน หมู่บ้านประสบภัยแล้งรุนแรง ข้าวไม่งอก น้ำแห้ง คนนับสิบล้มป่วย ผู้เฒ่าทั้งหลายจึงประกอบพิธีขอมามาต่อวิญญาณผืนนา และพญาควายทองได้ปรากฏ มันยอมช่วยให้ฝนตก น้ำกลับมา แต่มีข้อแลกเปลี่ยน ต้องมีผู้หนึ่งสืบสายเลือดแท้ของหมู่บ้าน เป็นผู้รับพันธะทุก 18 ปี เพื่อแบกรับพลังของผืนดินไว้ เด็กคนนั้นคืออิน พ่อแม่แท้ๆ ของอินคือคนที่สมัครใจมอบลูกเพื่อรักษาทั้งหมู่บ้าน แล้วจากไปด้วยความเสียใจ ยายคำผงรับเลี้ยงเขาเพื่อปกปิดความจริง อินรู้สึกเหมือนโลกถล่มลงตรงหน้าเขา เขาโกรธ โกรธหมู่บ้าน โกรธชะตา แล้วข้าต้องทำอะไร ต้องตายหรือ ยายเพียงกอดเขาแน่น ยายไม่ยอมให้เจ้าตายเด็ดขาด แต่ข่าวความจริงแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว พ่อใหญ่เพิ่ม ซึ่งตอนนี้เป็นผู้ใหญ่บ้าน รู้เรื่องดี เพราะเขาเป็นหนึ่งในคนทำพิธีเมื่อ 18 ปีก่อน เขาเดินมาหาอินด้วยสีหน้าหนักใจ หมู่บ้านอยู่ได้เพราะสัญญานั้น อินจ้องเขา หรือหมู่บ้านอยู่ได้เพราะความกลัวหรือ คืนพิธีมาถึง ชาวบ้านจุดคบไฟล้อมทุ่ง เสียงสวดดังคลอไปกับเสียงลม อินยืนอยู่กลางวงล้อม แสงจันทร์ส่องลงมาพอดี พญาควายทองปรากฏอีกครั้ง คราวนี้มันดูเหนื่อยล้า ราวกับถูกผูกมัด เจ้ามีสิทธิ์เลือก รับพันธะแล้วหมู่บ้านจะอุดมต่อไป หรือปฏิเสธแล้วทุกอย่างจะกลับเป็นดินแห้ง อินมองไปรอบๆ เห็นชาวบ้านที่เคยหัวเราะกับเขา เห็นเด็กเล็กๆ เห็นยายที่น้ำตาไหลไม่หยุด เขาหลับตาแน่น แล้วถามสิ่งหนึ่ง ถ้าไม่มีการสังเวยอีกต่อไป จะมีทางไหมที่ผืนดินจะอยู่ได้เอง พญาควายทองเงียบไป ก่อนภาพความจริงจะเปิดเผยต่อหน้าทุกคน มันไม่ใช่เทพเจ้าผู้เรียกร้องชีวิต แต่มันคือพลังของธรรมชาติที่ถูกผูกไว้ด้วยพิธีกรรมโบราณ ความเชื่อของผู้คนทำให้มันติดอยู่ในพันธะ คำสาปไม่ได้เกิดจากข้า แต่เกิดจากความกลัวของพวกเจ้า อินลืมตาขึ้นอย่างเข้าใจ ถ้าคนในหมู่บ้านเลิกพึ่งพาปาฏิหาริย์แล้วหันมาดูแลดิน น้ำ ป่าด้วยตัวเอง วงจรนี้จะจบลง ท่ามกลางความเงียบ อินตะโกนออกไป ข้าไม่รับพันธะ เราจะไม่สังเวยใครอีก ชาวบ้านแตกตื่น พ่อใหญ่เพิ่มโกรธจัด เจ้าจะทำให้หมู่บ้านพัง อินหันไปมองเขา หรือที่พังเพราะเราขี้เกียจและโลภต่างหาก คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาด ผู้คนเริ่มก้มหน้าลง หลายปีที่ผ่านมา พวกเขาปลูกข้าวซ้ำที่เดิมจนดินเสื่อม ไม่เคยฟื้นฟู ไม่เคยปลูกต้นไม้เพิ่ม เพราะคิดว่ามีพญาควายทองคุ้มครอง อินก้าวเข้าไปกลางแสงทอง ยื่นมือแตะผนาควาย ปลดปล่อยตัวเองเถิด แสงสีทองระเบิดสว่างทั่วทุ่ง เสียงลมคำรามดังสนั่น ก่อนทุกอย่างจะเงียบลง เช้าวันต่อมา ไม่มีควายทอง ไม่มีแสงลึกลับ มีแต่ทุ่งนาธรรมดา แต่ดินกลับชุ่มชื้นอย่างน่าประหลาด ปีนั้นชาวบ้านช่วยกันขุดคลองใหม่ ปลูกต้นไม้รอบหมู่บ้าน หมุนเวียนพืช ไม่เผาตอซังอีก ทุกคนลงแรงมากกว่าที่เคย ผลผลิตอาจไม่ล้นเหลือเหมือนเมื่อก่อน แต่มั่นคงและไม่ต้องแลกด้วยชีวิตใคร หลายปีผ่านไป บ้านทุ่งแสงจันทร์กลายเป็นหมู่บ้านต้นแบบด้านการดูแลผืนดิน ผู้คนเลิกเล่าถึงคำสาป แต่เล่าถึงคืนที่เด็กหนุ่มคนหนึ่งกล้าท้าทายความกลัว ส่วนอิน เขาก็ยังคงทำนาเหมือนเดิม ต่างกันแค่เขารู้แล้วว่าพลังที่แท้จริงไม่ใช่ปาฏิหาริย์ แต่คือความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง และในคืนวันเพ็ญ หากใครมองดีๆ ก็อาจเห็นเพียงเงาควายธรรมดาเดินอยู่กลางทุ่ง ไม่ใช่เทพ ไม่ใช่คำสาป แต่เป็นสัญลักษณ์ว่าธรรมชาติจะอยู่กับเรา ถ้าเราเลือกจะอยู่กับมันอย่างถูกต้อง